สวัสดีครับแฟนคลับครับต่อครับผม
ถ้าผมปิดวงดิ
นี่คนรอ รอตลอดการรอตลอดปี
ของจริง
อ้าวของจริงดิ
ได้นอนยังนี่
ไม่นอนเลยพระเอก
ไม่นอนคือ
คือนอนตอน
ดูแลความเรียบร้อยทั้งคืนหลังเวที
ก็หลังบางทีตีกันด้วยเมื่อกี้เนี่ย
สุดยอดมากๆสุดยอดหน้าเวทีหลังเวทีคู่
นั่นนะเออเรียบ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 นี่
โอ้ยจีผ้าอ่านปัญญาอ่อนเลยเนาะ
นี่พระเอก พี่สาว
สวัสดีป๋ามดครับอรุณสวัสดิ์ครับผม
พี่สาว น้องสาวจากนอร์เวย์
ครับผม
พระเอกตัวจริงเสียงจริงพระเอกตลอดปีตลอดไปครับเนี่ยครับผมสวัสดีครับ
อ่าฮะ ครับ
โอเคครับ ไปเรื่อยๆ เรียบร้อยไหมครับโอ้ถ่ายคลิปอยู่นะ เดี๋ยวก่อน สวัสดีกลับยังไงน้องแอนกลับไง ฮะ รถบัสนะ สู้ๆ จ้า นี่ครับ ไอ้บัว <laughs> ต้องอู้แองไหวเปล่าต้องอู้ <laughs> นี่ครับเก็บ รายละเอียดนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าเนี่ยเริ่มเก็บแล้วหลังเวที ทุกคนก็ เก็บของแต่ละคนนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี อ่ะ นี่ครับ ต่างคนก็ต่าง มุ่งมั่นขึ้นรถแล้วก็กลับเดินทางต่อ บุรีรัมย์สตึกบุรีรัมย์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะป้าป๋าอำเภอสตึกค่ะ
สตึกนะบ้านอะไรจ๊ะ
ป้าป๋าไม่แน่ใจอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ นี่ครับเบื้องหลังครับเนี่ยหลังใต้ถุนเวทีเลย ใต้เวทีเลยแดนเซอร์ของเราครับผมแฟนคลับครับ นี่ครับต่างคนต่างเก็บ แดนเซอร์เราจะมีรายได้บางทีกางเต็นท์ให้ศิลปิน อ่าทุกคนสองร้อยมั่งร้อยสามร้อยอะไรนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นี่ครับ บรรยากาศสดๆเลย ผมจะลงอาจจะลงช้าหน่อยอะไรเนี่ย แต่ผมถ่ายตอนประมาณสัก หกโมงกว่าแล้วตอนนี้สว่างโล่งแล้ว เนี่ยครับ สวัสดีครับ
ยังพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับน้องละเมสวัสดีค่ะ อาจารย์นักดนตรี สวัสดีพี่เอกวิทย์ โอ้พี่เอกวิทย์ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากล้องเลยนะ
เข้าอยู่เข้าอยู่
เข้าอยู่นะเออวันนั้นเข้าหมื่นหมื่นกว่าเลยนะ หมื่นกว่าแล้วพี่เอกวิทย์ครับ เข้ากล้องทีผมหมื่นกว่าเลยคนดูเยอะโอเคครับคนแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเอกวิทย์เขาไม่ค่อยได้เข้ากล้องเท่าไหร่ เริ่มถ่ายเริ่มเข้ากล้องแล้วพี่เอกวิทย์ เป็นไง โอ้เป็นไงคะคุณสายยาย
เก็บของอยู่จ้า
เหรอจ้า
เก็บของใหญ่ไปเรียนมืออื่น
อะไร สตึกสตึกร้อยกว่าโล
เราเล่นอยู่บุรีรัมย์สตึกนะคะพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องชาวบุรีรัมย์อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อ
ต้องให้กำลังใจสายใยเยอะหน่อยเพราะห่างหายไปนานแฟนคลับหายหมดเลยสายใยเพชรบ้านแพงของเรา มาลัย มาลัยเออโอ้ยชุดนี้เซ็กซี่น่าดูนะคุณสายใย นะ ชุดนี้น่ารักมากชุดนี้ สบายสบายฮะ
สบายสบายสไตล์สู่สายใย
อ่าสบายสบายสไตล์สู่สายใย เขาเป็นคนน่ารักตลอดนะคุณสายใยนะ
เราต้องไปล้างหน้าบนรถดีกว่าเพราะว่าเราล้างตรงนี้
ไม่จะล้างหน้าที่ไหน
ล้างหน้าบนรถมันไม่มีเครื่องสำอาง
จะล้างตรงไหน
เออมันไม่ใช่มันไม่มีที่ล้างหน้า
เหรอ
เราก็เลยต้องไป ฮัลโหลก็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 
เข้ามาได้เลยเข้ามาเลย
ได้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 พอ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องของพี่เข็มกมลชัยค่ะฝากเนื้อฝากตัวของ
ฝากตลอด
เอฟซี ช่องของ
พระเอกเข็มต้องหนุนหน่อยนะเพราะว่า
นะคะ
เพราะว่าแฟนคลับเอซี
แล้วก็ขอบคุณพี่วีล่วงหน้าด้วยนะคะครั้งต่อไปค่ะ
อุ้ยพี่น้องมึงน้องสุดแต่งตัวแบบนี้น่ารัก
ไม่เคยแต่งพี่มดเขาก็ชมหนูว่าหนูแต่งแบบนี้น่ารัก หนูก็ไม่เคยแต่งแบบนี้
โชว์ถอดหน้าถ้าจะน่ารักมากกว่านี้ต้องถอดกระดุมอีกเม็ดนะ ต้องถอดกระดุมอีกเม็ด <laughs> คุยคุยโอเค
เอ ตีเลยตีเลยนี่ตีเลยนี่
อ่าเขาน่ารักอยู่แล้วน้องสุครับผม เอาครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสู่ต้องสู่เอ่อ bye bye แฟนคลับ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนหน่อยครับ
ไปแล้วนะคะพี่น้อง
ครับ
เราไปเจอกันนะคะที่สตึก บุรีรัมย์ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เออบุรีรัมย์
ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย บุรีรัมย์ไม่ใช่สุรินทร์ โอเคนะ ต่อหน่อยครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยบรรยากาศเช้านะครับผมคลิปนี้ก็ อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านฮะคลิปนี้ก็อีกสักนิดนะฮะ เนี่ยบรรยากาศ ทั่วไป
บ้าบอไหมไปนี่ไปนี่รถอยู่ตรงนี้
เนี่ยถ่ายบรรยากาศ ไงจ๊ะ
Morning ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีเหนื่อยบ้าง
ครับ
แต่ก็สู้มาตลอดค่ะ
สู้ตลอด
มันเป็นความสุขเล็กๆของเราเนาะที่เราสู้งานนี้มาตลอด
จ้า
หลายฤดูกาลแล้วเนาะแม่เนาะ
มาอยู่นะอยู่อยู่กี่ฤดูกาลเนี่ย
หกปีแล้วนะคะน้องต่อสาวน้อยหกปีแล้วค่ะ
โอ้คนเก่ง น้องต่อสาวน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศ รถขนละเวที ใกล้แล้วผม นี่สว่างเลยครับผม ออกรถ นี่ครับบรรยากาศหน้าเวที ก่อนเลิกครับผมบรรยากาศทั่วไป ดูในภาพ พาชมภาพบรรยากาศนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะ อาจารย์สุทินสวัสดี สวัสดีครับอาจารย์ ไป อ่าลาคลิปหน่อยน้องแอน
ค่ะฝาก
น้องแอนน้องแอนเป็นคนน่ารักนะ
ค่ะ ฝากช่อง
ป๋ามดอยู่
ป๋ามดลำเพลิน Official นะคะฝากกดไลค์
ป๋ามดอยู่ยาวเออ
ป๋ามด <laughs> ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่
มีคนติดตามเยอะๆนะคะ
ครับอยากให้ให้น้องแอนเปิดช่องเราจะได้มี เอ่อ
ค่ะ
คือเราได้มีงานทำอีก step นี่ไงนะน้องแอนนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ เพราะถ้ามีงานทำมันก็มีรายได้ขึ้นมาโอเคนะน้องแอนนะโชคดีนะ โอเคสวัสดีครับน้องแอนครับ จะเอ๋ขอคลิปกล้องหน่อยคลิปหน่อยคลิปนิดนึงอ่าโอเคสวัสดีครับแฟนคลับ
คะ
เอฟ ซี ครับว่าไงครับคุณสุ
พี่มด พี่มดไปถอยรถให้น้องเปาหน่อยเร็ว
ได้โอเค
น้องจะออกแล้วเร็วๆ
ครับ
แล้วค่อยมาถ่ายต่อ
ครับผม